ท่านเดินทางมาที่ตำหนักปู่เทพนะครับปู่เทพห้วยทับทันนะครับ วันนี้มาตามความฝันปู่ว่าฝันดีแล้วนะครับ มาก็ถึงโอ่ง มังกรพันปีนะครับ โอ่งมังกรพันปีเข้าตรงงวดนะครับเดี๋ยวเราไปตามปู่เทพกันนะครับ สวัสดีครับปู่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมาตามความฝันปู่
ขุมทรัพย์พญานาค
วันนี้ก็มาตามความฝันปู่นะครับงวดที่แล้วไม่ได้มาขอโทษด้วย FC เด้อนะครับ งวดนี้ก็ตามต่อ
เป็นไรงวดนี้ฝันว่ามีแต่งูขึ้นสำนัก มีแต่งูเลย ครับมันเป็นเรื่องที่บังเอิญมากนะ วันนั้น นะครับสำหรับเลข ปู่เทพที่ชอบ เลขความฝันเนาะ
ครับ
พี่น้องชอบ24ไหม ตลาดไปอย่างสูงท่านอยู่บ้านท่านก็เห็นคลิปท่านก็เห็นตัวเลข ชอบยังไงไม่ชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขุมทรัพย์กับมณีด้วยนะครับ สำหรับเลขความฝันปู่เทพเกี่ยวกับอ่างมังกรเนาะ กับท้าววิรูปักโข งวดที่แล้วพลาดแค่แต้มเดียว นะครับไม่เป็นไร งวดนี้ฝันว่ามีแต่งูขึ้น
เลขเก้าเลย
ครับชอบ24พี่น้อง42ไม่ต้องเอานะครับ เพราะเมื่อกี้มันออก42แล้วเนาะ
ครับ
งวดนี้ ชอบ24ไหม นะครับถ้าชอบยังไงก็ ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เลย พิเศษนะครับ24พิเศษเลย24แต่สำหรับเลข เรียงกัน3ตัวที่ปู่มีในใจอยู่แล้ว ที่ฝากให้กับพี่น้องทุกท่านทุกคนฝันในหลายวันก็จะมีนะครับจำไว้เด้อ46 47 48ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4
4
ครับ46นะครับ46ไม่เป็น49นะครับ46 47 48เลย เอาอย่างนี้แบบตรงๆพิเศษ24
อันนี้เลขความฝัน
เลขความฝันปู่เทพ ปู่เทพชอบไง
ครับ
ชอบแบบชีวิตจิตใจเลย
ครับเดี๋ยวให้ปู่เขียน
ยังไงถ้าพี่น้องฟังไม่ทันก็มณีชาแนลกับขุมทรัพย์ก็ขึ้นหน้าจอเลยก็ได้วันที่12 13ไปแล้ว นะครับมิถุนายน2567แนวทาง ผลการเสี่ยงทายสลาก
เลยชัดๆปู่มาแล้วเขียนเลขให้นะครับ
ครับ
FC
ปู่เทพนะครับ
ปู่เทพห้วยทับทันนะครับ
ไม่ต้องกลับนะครับนี่ ไม่ต้องกลับเลย
ปู่ยก
เนี่ยตัวเนี้ย แบบนี้แหละ
นี่นะปู่ ของปู่โดยตรงเลยครับนี่
ความหมักนะครับพี่น้องแค่มาจ่อเอาไว้1 2 3แชะผมสามนำ1 2 3แชะนะครับ
ครับอ่ะโอเค ฟันยัง ตองงวดปู่คือฟันมาตลอดเลยบ่เกี่ยวกับงู
ฝันมาตลอดเลย เลข24เนี่ยฝันแล้วมันก็ยังขึ้นอยู่ในองค์ท้าววิรูปักษ์นะ
ครับอ๋อ
เนี่ยอยู่ข้างบน
ยังขึ้นอยู่
ยังขึ้นอยู่ มันมีเป็นเหมือนแมลงไต่เป็นเลข24อ่ะ
เดี๋ยวรออีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นไปดูนะครับ
ครับแล้วก็ตามไปดูเลยก็ได้อยู่ข้างบน นะครับเป็นเลข24เลยปวดเลยมั่นใจ นะครับถ้าเราจะซื้อ เราก็ซื้อเอาใส่เลยเนี่ยจับใส่เลยเนี่ย ทั้งมันจะออก3ตัวหรือเปล่าเนี่ยซื้อยังก็ได้ก็ให้มี4งวดนี้46 47 48 จัง4ไหมครับ ถ้าเบิ้ลมันก็สิเป็น646อะไรประมาณเนี้ย747หรือว่า นะ848อะไรประมาณเนี้ยนะ มันเป็นจังซั่น
วิ่งซีรูดซีเลย
ครับสำนักเหล็กปูเทพเอง24มักคือซื้อดอกพี่น้อง
ส่วนใหญ่จะรุดแค่แต้มเดียวของปูนะ งวดนี้จะรุดไหม
ครับงวดนี้น่าจะไม่ลง
น่าจะไม่รุด
พี่ขุมทรัพย์ น่าจะไม่หลุดเพราะว่าน่าจะพลังบุญน่าจะเต็มแล้วแหละ งามดี
งามมีเลยครับ
ครับ
ครับนี่ก็ปู่ก็ ทราบข่าวว่ามีการบวงสรวงแล้วเดี๋ยวเราจะไป ดูข้างบนนะครับ ตอนนี้ก็เอาคลิปความฝันไปก่อนนะ
เลขความฝันก่อน
ครับเลขความฝันก็มีประมาณนี้ของปู่นะครับ
เลขชอบ
แต่ปู่ชอบจริงก็คือ 24
แม่น
วันนี้ต้องขอบคุณปู่เทพนะครับ ที่ให้แนวทางแก่ FC นะครับ แนวทางความฝันเดี๋ยวแอดจะตามให้ทุกงวดนะครับ ก็มีหลุดบ้างผิดบ้างก็อย่าว่ากันเป็นแค่แนวทางนะครับ FC นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแนวทางความฝันก็คือความฝันนะครับ แม่นบ้างไม่แม่นบ้างก็อย่าว่ากันแต่ว่าส่วนใหญ่จะแม่นนะครับนะปู่เนาะ
แม่น
ส่วนใหญ่ก็จะแม่นนะครับ มาหลายงวดแล้วนะครับ แต่นี่ก็รอให้เป็นแนวทางอีกนะพิจารณาดูนะครับ ใครชอบตัวไหนก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านได้นะปู่เนาะ
ครับ
ครับ อันนี้สุดท้ายปู่มีอะไรจะฝาก ลูกศิษย์ลูกหาไหม FC นะครับที่ชมอยู่ทั่วโลก
ฝากแต่ตัวเลข ฝากแต่โชค คนไหนที่ดวงไม่ดีก็ขอให้ดี คนไหนที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
ครับขอบคุณปู่มากครับสาธุสาธุครับสวัสดีครับผม
สาธุครับเจริญสุขครับ วันที่ 12 13 ไปแล้วนะครับ มิถุนายน 2567 แนวทางผลการเสี่ยงทายสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 นะครับ ตามโค้งสุดท้ายนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับ ที่เราจะเชื่อและศรัทธาด้วยเหตุและผล เป็นเพียงแนวทาง ขุมทรัพย์ก็เดินทางมาไกลจากสังขะมานี่ก็ประมาณ100 กิโลนะครับ
ครับครับผม
เสียสละเวลา เสียสละค่าน้ำมันรถนะครับ มาหาตัวเลขให้กับ FC ที่กำลังรอชม